เจอแล้วครับต้นหนึ่งครับ พลับพลึงป่าครับ นี่ต้นพลับพลึงป่านะฮะซึ่ง ก็นี่คือดอกครับมีลักษณะเหมือนกับ ต้นพลับพลึงทานนะครับซึ่งพลับพลึงทานนี่จะมีแหล่งเดียวอยู่ทางใต้นะครับแต่นี้พลับพลึงป่านี่เกิดอยู่ทั่วไปครับ เป็นสมุนไพรด้วยครับส่วนมากเราใช้หัวเขาครับ เดี๋ยวเราไปดู ว่ามีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับในตำราของแพทย์แผนไทยแต่ว่า หมอชาวบ้านหมอยาชาวบ้านคุณตาผมเนี่ยเคยใช้ต้นนี้นะครับในการรักษาผมจำได้ตอนเป็นเด็กเคยไปขุดมาให้คุณตานะครับ นี่คือต้นพลับพลึงป่าครับเราได้เห็นนะฮะวันนี้ก็อาจจะต้องเอาพันธุ์ไปไว้ ที่บ้านเพื่อจะได้อยู่ใกล้ๆบ้านนะฮะตอนนี้อยู่ในป่าครับเนี่ย ป่าใหญ่ฮะที่เราเห็นอยู่นะครับโซนนี้จะเป็นโซนป่าหินนะฮะตรงนี้ทำเกษตรไม่ได้ก็พอดีสมุนไพรเขาได้อยู่ครับนี่คือพลับพลึงป่านะครับซึ่งออกดอกแล้วนี่นะฮะเห็นดอกแล้วครับชัดเจนครับดอกสวยงามครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูสรรพคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เข้าป่านะครับก็ปรากฏว่ามาเจอสมุนไพรต้นนี้ในป่าทั้งๆที่ต้นนี้เนี่ยก็มีอยู่ในบ้านนะครับแต่ว่าต้นที่เราเจอนี้ถือว่าเป็นพลับพลึงดั้งเดิมที่เรา ที่ปู่ย่าตายายเราเคยใช้มาเป็นยาเป็นสมุนไพรมานะครับ นั่นก็คือต้นพลับพลึงป่านะครับพลับพลึงป่าต้นนี้มีดอกแล้วด้วยครับดูลักษณะใบก็จะเล็กกว่าพลับพลึงที่อยู่ในบ้านนะครับ ซึ่งพลับพลึงป่านี้ก็มีสรรพคุณ มีลักษณะใกล้เคียงกับพลับพลึงบ้านนะครับซึ่งใช้เป็น สมุนไพรได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลับพลึงเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็น สมุนไพรที่ใช้ภายนอกจะเป็นส่วนใหญ่นะครับอย่างเช่นมีสรรพคุณในการบรรเทาอาการปวดนะฮะการปวดศีรษะซึ่งจะใช้ใบไป อังไฟหรือว่าไปลนไฟเสร็จแล้วก็เอามา พันรอบศีรษะนะครับนะใช้ เป็นลักษณะ แก้ ปวดแก้เมื่อยแก้เจ็บอะไรทำนองนี้ได้นะครับ นอกจากนั้นนะก็ พลับพลึงโดยส่วนของใบเนี่ยนะครับยังจะช่วยทำให้มีอาการคลื่นเหียนอาเจียน ในลักษณะเวลาที่เรากินอาหารหรืออาหารเป็นพิษ หรือว่ายาพิษอะไรเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้อาเจียนอยากอาเจียนไม่อาเจียนก็ใช้ใบพลับพลึงนี่แหละนะครับคั้นเอาน้ำกินแล้วก็จะมีการอาเจียนออกมานะครับ นอกจากนั้นก็ยังช่วย ในการ ลดการอักเสบนะครับหรือกล้ามเนื้ออักเสบ ก็สามารถใช้ใบพลับพลึงเนี่ยเอาไปทำเป็นยาประคบ หรือว่าไปเข้ายาก็ได้หรือไม่ต้องเข้านะครับถ้าไม่ต้องเข้าก็เอาแค่ใบเนี่ยมาลนไฟก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะคุณสมบัติของพลับพลึงที่เราเห็นอยู่ตามบ้านซึ่งจะมีต้นลักษณะต้นที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ใบก็ใหญ่เช่นเดียวกันสามารถเคียน พันรอบศีรษะเลยแหละนะครับแต่ว่าพลับพลึงที่เราเจอในป่าเจอในทุ่งเนี่ยจะเป็นพวกพลับพลึงป่าจะมีใบที่เล็กกว่านะครับแต่ก็ยังสามารถใช้ ในสรรพคุณเดียวกันได้นะครับใช้เดี่ยวก็ได้ใช้ ประกอบกับใบอื่นๆทำเป็นลูกประคบก็ได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับใบของพลับพลึงนะไม่ว่าจะบ้านหรือป่าเนี่ยก็ยังมีการช่วยแก้อาการปวดกระดูกนะฮะ นะใช้อาการปวดกระดูกก็ใช้ในลักษณะเดียวกันครับปวดกระดูกปวดตรงไหนก็เอามาประคบตรงนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วพลับพลึงเนี่ยไม่นิยมใช้ในการรับประทานนะครับซึ่ง เนื่องจากเขา เป็น สมุนไพรที่มีฤทธิ์อยู่แต่ว่าถ้าจะรับประทานก็จะต้อง เหมือนกับดับพิษโดยทั่วไปนะฮะใช้ร้อนใช้เย็นนะครับนะโดยมากก็ใช้ร้อนครับร้อนจากแดดหรือว่าร้อนจากไฟนั่นเองแล้วก็ดับพิษเขาเสร็จแล้วจึงจะสามารถรับประทานได้นะครับก็ บางท่านก็เอามาต้มกินนะครับแต่ว่าถ้าใช้ภายนอกเนี่ยโอ้โหใช้กันมาหลายร้อยปีแล้วนะครับนี่คือลักษณะต้นพลับพลึงป่าครับวันนี้ต้นนี้เจอมีดอกด้วยครับเนี่ยดอกเขาเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับนี้ใช้ได้ทั้งต้นเลยนะครับแต่ว่าเห็นต้นเดียววันนี้ก็เลยปล่อยเอาไว้ในป่านี้แหละนะครับเอาละครับเรารู้จักสมุนไพรในป่าอีกชนิดหนึ่งแล้วนะครับสมุนไพรใกล้บ้าน วันนี้อาจารย์เช้า Channel ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแบ่งปันวิทยาทานกันไปเยอะๆนะครับ แล้วก็กดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยครับสวัสดีครับ